เปิดประวัติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทยเจ้าของคำพูดที่บอกว่าเป็นภารกิจการเมืองครั้งสุดท้ายของคนที่ชื่อว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์มีชื่อเล่นว่าหน่อยนะครับปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี จบการศึกษาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสมรสแล้วนะครับมีบุตรด้วยกันได้สามคนเป็นผู้ชายสองแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นจุดเริ่มต้นเข้าสู่ถนนสายการเมืองได้เป็นสสในเขตกรุงเทพมหานครสังกัดพรรคพลังธรรม และก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คุณหญิงสุดารัตน์ได้สมัครเป็นสมาชิกของพรรคไทยรักไทยและก็ได้เป็นสสนะครับในเขตกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันในตอนนั้นนะครับพรรคไทยรักไทยก็ภายใต้การนำของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นี่นะครับต่อมาพรรคไทยรักไทยได้ถูกยุบนะครับและก็คุณหญิงสุดารัตน์ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ห้า ปี หลังจากนั้นมานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็ในเวลานั้นนะครับเธอเนี่ยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยด้วยแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุดในสภาในปี หกสอง แต่ก็ไม่สามารถที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ เธอก็ต่อสู้เรื่อยมาในทางการเมืองนะครับภายในพรรคเพื่อไทยต่อมานะครับก่อนจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เธอก็ได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อมาสร้างพรรคการเมืองใหม่ มาตั้งพรรคการเมืองใหม่ชื่อว่าพรรคไทยสร้างไทยนะครับโดยเธอนี่บอกว่าในการทำกิจกรรมทางการเมืองในนามพรรคไทยสร้างไทยในครั้งนี้จะเป็นภารกิจทางการเมืองครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมอบให้เป็นมรดกของคนรุ่นใหม่กันต่อไป นโยบายที่พรรคไทยสร้างไทยได้ชูขึ้นมาในการหาเสียงครั้งนี้ก็คือว่าจะมีการให้บำนาญประชาชนนะครับหมายความว่าประชาชนที่อยู่ในวัยเกษียณ หกสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับบำนาญเดือนละ สามพัน บาทนี่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุน พรรคไทยสร้างไทยในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เข้าคูหาไปการได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้แสดงความเห็นมานะครับ